คือ
เดี๋ยว
เขาเรียกว่า
ครับ
ทำคอนเทนต์ย่ำยีพระสงฆ์
ครับ
นะฮะเป็นจุดอ่อนจุดพร่องจุดอะไรต่างๆแทนที่จะมาช่วยกัน ส่งเสริมแล้วก็สร้างหรือแก้ไข
การใช้หมู่คณะอย่างถ้าท่านถามว่าแล้วถ้าพระป่วยไข้จะต้องเดินทางไปหาหมอยังไงก็ให้ผ่านไวยาวัจกรครับให้ไวยาวัจกรพาไปให้ไวยาวัจกรเป็นผู้สำเร็จกิจการงานของพระภิกษุสงฆ์เนี่ย ตามจำนวนเงินที่ได้รับมาเนี่ยก็ฝากไว้กับไวยาวัจกรทั้งหมดดังนั้นจะบอกว่าผมให้ ข้อคิดตามหลักคำสอนแล้วไม่ให้ทางออกผมให้ทางออกทุกเรื่องครับให้วิธีทางในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างหรือกลับไปในเรื่องที่ท่านพูดว่าผมเนี่ยปฏิเสธในเรื่องของพระพุทธรูปหรือวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามผมไม่ได้ปฏิเสธเลยครับพระพุทธรูปเนี่ยทุกคนสามารถกราบไหว้บูชาได้ตามปกติอย่างปัจจุบันเนี่ยอรรถกถาจารย์ก็พูดได้ว่าให้อนุโลมพระพุทธรูปเนี่ยเข้าสู่เรื่องของเจดีย์ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบัญญัติเรื่องของเจดีย์ไว้ว่าบุคคลใดคู่ควรต่อการสร้างเจดีย์ในการให้บุคคลนั้นเช่นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระเจ้ามหาจักรพรรดิหรือแม้แต่พระอรหันต์ก็สามารถสร้างเจดีย์ได้ดังนั้นการกราบไหว้พุทธรูปเนี่ยผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการกราบไหว้พุทธรูปด้วยการไปอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้สำเร็จสมความปรารถนาตามความพอใจของตนอันนี้ต่างหากที่ผมปฏิเสธตามหลักคำสอนแต่การกราบไหว้พระพุทธเจ้าเพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีหรือคำสอนของพระองค์นี้สมควรแก่การกราบไหว้หรือเรื่องของเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลหรือพระเครื่องผมก็ไม่ได้ปฏิเสธตัวพระเครื่องถ้าจะระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ผิดเลยแต่ถ้าเอาพระเครื่องมาบอกว่าสามารถป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยสามารถเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์รวยโคตรรวยโคตรเศรษฐีอันนี้ผมปฏิเสธเพราะเป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าว่ากรรมหรือสุขทุกข์ไม่มีใครบันดาลอันนี้ต่างหากครับที่ผมกำลังจะสื่อสาร
นะครับท่านครับอันนี้ท่าน